เด้อเออไปแล้วก็ให้มาอืมให้นอนหลับให้นอนหลับฝันดีนะเด้อเทพรุเทพดาก็ดีจงบันดลบันดาล
เออสาธุ คืนนี้ให้นอนหลับฝันดีนะเด้อ
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้ามือ
เออ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ
บัดนี้ก็ให้ถึงลูกค้านะ
ขีดไปขีดมาจะเป็นตัวเลขแล้วนะครับ
เออ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราขีดเบิ่งก่อน
เอ้ยกันให้ก็บอกว่าให้แล้วบ่บ่ตัว
อืม
อืมคันเพิ่นให้ก็ว่าให้เพิ่นบ่ทันให้ก็ว่าบ่ทันให้
บ่
เออก็เว้าให้ฟังชัดๆจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
เอาให้มันแม่นเบิ่งงวดนี่
เออ
เอาให้หัวซักเบิ่งเจ้ามือ
เออ
ว่า
เอาให้มันขาสีฟ้าพุ่นล่ะ
<laughs> เอาให้มันขาสีฟ้าเด้งๆเลย
เออ
บ่ยอมมันดอกงวดนี่
เออ
เออ
แต่กี้เขาเอาเฮาขาสีฟ้าไว้นั่นสิ
ต่อขึ้นเบิ่ง
งัดคอกัน
เออ
เออเสียมันขาสีฟ้าเบิ่งมัน
เอาขาสีฟ้ามึงบ่ยอมดอก
เออ มันงัดคอเฮาขาเฮาสีฟ้า
เออ
เออบาดเสียมันงัดคอกันมึง
ว่า
เอออย่ามาพึกกำลังไว้ดีๆอยู่
อืม เตรียมกำลังไว้อยู่
เออ
<laughs> อ่ะนะครับคุณผู้ชมพ่อใหญ่เราเตรียมกำลังไว้อยู่เด้องวดนี้
เออ เออ
งวดนี้เอาให้งัดให้ขาสีฟ้าเบิ่ง
เออ เออ
จริงเด้งเลย
เออเออเออ
<laughs> บ่ยอมดอกเนาะพ่อใหญ่
ไปเส เออขันตัวมันจะออกให้วนมาอืม
ให้ฟ้าวลงมาหา
เออบอกวนมาอยู่ใกล้ๆมา
อืม
พันดี
อืมบ่ทันเกี่ยวกับตัวเลขจักนิดหนึ่งว่ะพ่อใหญ่บ่เผยออกมาจักหน่อยหนึ่งให้เขาไปเสี่ยงเบิ่งถ้าสิให้
ๆบ่ บ่ บ่ยบ่คัน
ฮะ
คันได้มาก็สิบอกให้ไปเสี่ยงเบิ่งสิมันมันบ่ทันให้
บ่
เออมันบ่ทันให้
อืม
มันก็สิอยู่ในละห้ามื้อพุ่นตั่วจะสิออกเนาะ
โอ้มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะมื้อนี้วันที่สิบเก้ากับศูนย์เก้านี่เลขสิออกวันพฤหัสอ่ะลองไล่เบิ่งไล่เบิ่งตัวนี้ก่อน
นี่แล้วแล้วตามตามฤาษีของมันอยู่
ตามฤาษีเออ
นี่
นี่ฤาษีอ่าฤาษี
เออแล้วแล้วแล้วก็สีของเราแม่นอยู่เด้
อ่า อ๋อแล้วก็ขีดพอได้อยู่ถ้าแนมเห็นหุงนี่เป๊ะโลด
เปเลยทีนี่ฤาษีของมันอ้าวพ่อใหญ่ฤาษีของมันมัน
อ๋อ เอาฤาษีเอาอืมครับ
หยังหนอ ห้วยป้าลืมชื่อห้วยแม่น้ำพังชันบักใหญ่เลย
อืม
ขนาดทางทางลงนี่หมอหมอพอหลากับบักอันลูกลูกหมออันนั้นแรกๆได้ข้านลงได้
บ่
ทาลงเลยอุ้ยท่านปั้นเหวอย่างเถอะ
สั้นปันเหวเลยเหรอพ่อใหญ่
นี่แล้วทำไมจี
ซ้ำไม่
นี่ทำทำไมจีวันวันทาวันวันวันทาเขาลงได้ได้ได้ข้านลงเอา
เท่าเลย อ๋อ ว่า
เออ
ว่าไง
โอ้ห้วยห้วยแม่น้ำสงคราม
อืม อืม
แม่ห้วยแม่น้ำสงครามโอ้ยบักหอยกาบนี่จะทำบักสามนิ้วสี่นิ้วคุณ
ว่า
โอ้ยพากันไปหางมมาได้มามาหอดบ้านมาตอนเย็นนายหนึ่งยำฉันจะผงแก้มมา
ยำจะเต็มโปรแกรม
เออจำน้ำพริกก็ยำโอ้ยยำพูละนั่นนี่ก็พอแล้ว
อืม ว่า
เออ น้ำแม่ว่าน้ำบกเลยบัดน้ำ
บ่ว่าไง
น้ำน้ำไหลแหลก
น้ำไหลแหลก
เออน้ำไหลแหลกหมู่เฮาก็ไปงมบ่ได้มันมันมีน้ำ
อ๋อ
เออมันมีน้ำก็ไปลงไปงม
บ่
โอ้ยหลายคนก็ได้มาหลายจืดอยู่แล้วพอป้ายก็ต้มกินแกมเราแล้วจิ
บ่ ต้มเจียมเราเลย
เออไอ้แกมเราตัวก็คนมาแต่แต่งานเนาะ
อืม
เออมาจะช่วยงานในร่างที่เรา
ว่า
มาให้เขากลัวกันตัวบ่ห้อยขึ้นต่อ
โอ้ พ่อใหญ่ขีดไปขีดมาจะเป็นอีหยังล่ะนี่
จากแล้วโอ
จะเป็นอีหยังแล้วเด้อบัดเทื่อนี้ขีดไปขีดมานี่
้ เออ
เออเป็นเลขอีหยังล่ะพ่อใหญ่อืมขีดไปขีดมาเบิ่ง
บ่เออ
นั่งขีดไปขีดมาเป็นตัวเลขบักใหญ่เลยบัดเทื่อนี้
ฮะฮะเออสมมติ
ฮะ ครับ
โตกะคันเฮาเฮาบอกโตกะเอานำดีล่ะ
ครับบ่บอกคาถาบ่พ่อใหญ่
เออคันมันบอกคาถาว่าถ้าเออโตกะค้าขายตัว
คาถาค้าขาย ครับครับครับพ่อใหญ่เอา
อืม ค้าขาย
อ่าเตรียมกระดาษสมุดปากกา
ว่าหน่อยๆนึงดอกสองทับดอก
จด เด้อคาถาค้าขายพ่อใหญ่
เออหน่อยๆนึงดอก
สองสามคำ
เออ
อืมบ่หลาย
อืมโตกะจำเอาได้บ่เนาะ
ครับเดี๋ยวผมสิจำพ่อใหญ่
ฮะ
เดี๋ยวผมสิจำเอาครับ
โต ช่วยจำบ่บ่
ครับ
เออจำก็ได้หน่อยๆเดียวนึง
หน่อยบ่หลายแม่นบ่
เออ
ครับเอาทุกคนเตรียมกระดาษปากกาอะไรพิมพ์สาธุสาธุมาเด้อเตรียมกระดาษแล้วก็สิเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะครับอ่ะ
ไอ้เขาเจียมเรา
เตรียมแล้วบ่ทางสกลนครโอ้เออสกลนครเนาะสกลนครเตรียมให้ยังถ้าเตรียมพิมพ์สาธุให้ก่อนเด้อพิมพ์สาธุให้ก่อนเดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมก่อนพ่อใหญ่แป๊บหนึ่งนี่นั่งไปนั่งมาจะได้ยังเห็นบ่เขียนขีดไปขีดมาเป็นตัวเลขเลยบ่เทื่อนี้ฮึจักเป็นเลขใดหรอกให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มึงโอ้ยว่าเนาะตาบอดก็บ่ว่าจะได้ก็บ่ฮู้นำดอก
ขีดไปขีดมาเป็นตัวเลข
เออคันมันมุโตเบิ่งเอาของมุโตอยู่หัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรมานะครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับผมไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับอ่ะบอกเพิ่นไปว่าไงครับผมอ่ะบอกเพิ่น
บ่
ครับเพิ่นโทรมาแล้วเทื่อนึงแล้วนี่
เบิ่งไปเอหิปิยังมะมะเขียนแล้วบ่
เอ
เอหิปิยังมะมะ
เอ
เอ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 
เอเอ เอ
เอ
เอ หิ
เอเอหิปิ
เอ หิ ปิยังมะมะ
เขียนแล้วบอก
เอาเขียนนะครับ เขียนนะครับ ตัวแรก เอหิปิยังมะมะ อ่า
เขียนแล้ว
เขียนแล้วครับ
บ่บ้านนี้
ครับ แถวที่สอง
เอหิจิตตังปิยังมะมะเจ้านี่เรียกจิตเขามาสื่อเจ้าตัวนั้นเอิ่นมาเลยเจ้านั้นเรียกเรียกให้เขามา
เอหิเอหิจิตจิตตังจิตจิตจิตเด้อ
เออ เออเอหิจิตตังยี่เจ้านี่เรียกให้เขาชื่อ
จิต
เอหิจิตตังอ่า
ปิปิปิยังมะมะ
ปิยังมะมะเอาเขียนระบบบรรทัดที่สอง
เออ เออข้อที่สอง
เอหิจิตตัง
เออปิยัง
ปิยังมะมะอ่า
มะมะเออ
บรรทัดที่สองเด้อ
เออ
เขียนแล้วเนาะบรรทัดที่สอง
เออไม่ทันนี่ละ
เอาซ้ำนี้บอกพ่อใหญ่มีสองบรรทัดเอง
เออทำนี่ละฮะ
มีสองบรรทัดนี่เอง
เออตัวนั้นตัวตัวจำโกกันนั่นเรียกให้เขามา
โอ้ ตัวทั้งเธอแรกนี่เรียกเขามา
เออ
ตัวที่สองนี่เรียกเขาซื้อ
เออตัวที่สองนี่เขาซื้อเขามาหอดแล้วเขาก็ซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาเฮาจมเฮาก็จมเป่าใส่ของเฮาละ
อ๋อ เป่าใส่ของเฮา
เออ เออพาแพทย์โตหอยรับทราบไปแล้วก็เป่า
เออเป่าใส่เลยพลิ้วพลิ้วซื้อจัดเบิดเกลี้ยงพุ่นแหละเออ
โอ้เพี้ยนใบกระเป๋า
พวก
พูดพูดพูดสามเทื่อกันแล้ว
อ๋อ
เออไผมาเห็น
อืม
ก็ให้จับบ่ว่างแล้วไปเลย
ครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะทางสกลเนาะทางพี่น้องที่เบิ่งอยู่นะครับได้คาถาขาขายไปแล้วเด้อคาถา
เออ
โอ้ยช่วยเจ๊สามสี่พันเด้อเขาจะให้เด้อ
ขาขายจำได้บ่ ใครจำได้ก็พิมพ์ด้วยนะครับ พิมพ์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ พิมพ์ลงเลย พิมพ์ลงข้างล่างนะครับ บอกเพื่อนๆเลยเด้อ
แล้ว กันบัวโต
ถือว่าคนชมอยู่นี่เป็นคนที่ดวงดีมากๆ ดวงเฮงมากๆนะครับ
เออ
ที่ได้คาถาจากพ่อใหญ่
เออเขาจนมาเขาเองเขาก็บ่
โอ้ยส่วนมากเขาบอกให้เบิก
เราบ่ให้ง่ายๆเลย
ใครอยากบอก เขาเขาก็บ่ใครอยากบอกไปเลย
อืมพ่อใหญ่ก็บ่ใครอยากบอกไผเด้
เออ
เนาะ
เออ
ใครได้ไปก็ถือว่าคนนั้นมีโชคมีลาภ
เออ
มีโชค
แฮง
โอ้ย
มีลาภเลย
อืม
ให้ผู้ใดย่วงคนนั้นล่ะดีเออค้าค้าขายขึ้นอืม
ให้ไผคนนั้นแหละดวงดีเลย คาถาขาขายนะครับ
เออค้าขายบ่
แต่ว่าคนมากเขาสิบ่ถาม
เออค้าขาย
อืม
บ่ถาม
บ่บ่บ่กินหายจักเทื่อ
ว่า
เขาบ่ถามหรอก
โอ้ย
เออ
เพิ่นจะได้จะได้โทรมาถามเนาะโทรมาจากใกล้ซ้ำ
เออบ่มี
สกลนคร
อืม
เออสกลนคร
ชื่อชื่อขายบ่กินหาย
ไผสิอ่าโทรมาหาพ่อใหญ่เองก็ได้เด้อเบอร์โทรเดี๋ยวสิบอกไว้อีกเทื่อนึง
เออ เฮ็ดเฮ็ดสมมุติ
ครับ
ชื่อขายบ่กินหายจักเทื่ออืมตำรามัน
การค้าขายการซื้อขายบ่มีฉิบหายจักเทื่อ
เออค้าขายบ่มีกินหายจักเทื่อ
อ๋อค้าขายบ่มีฉิบหายจักเทื่อพ่อใหญ่บอก
เออเฮาซื้อมาเฮาก็ขาย
ซื้อมาก็ขายไปมีแต่กำไร
เออมีแต่ใกล้บ่กินหายจักเทื่อ
ครับ
อืมคืองัวชื่อควายหยังใครอยาก
นี่ เบิ่งพ่อใหญ่ขีดไปขีดมานี่เป็นอีหยังนี่เห็นบ่นี่ให้เบิ่งเอาเองเด้อบ่บอกดอกบ่บอกแต่ให้เบิ่งเอาเอง
อืม
พ่อใหญ่ขีดไปขีดมานี่บ่บอกดอกแต่ให้เบิ่งเอาเอง
เออ
แนมบ่เห็นแต่ขีดเป็นตัวเลขได้เนาะโอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่เออ
คนผู้ที่มันค้าขายนี่มันกินบ่เบิดเด้มันมันมันบ่แม่นมันถูกเด้คันถูกมันจังเบิดเด้เออค้าขายมัน้ลาภมันรวยมีเงินมีทองมีหยังกับเจ้าขึ้นบ่หาแต่ค้าขาย
ครับพ่อใหญ่ โอ โอ้ยนี่พ่อใหญ่นั่งขีดไปขีดมาเด้อ
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับเบิงรับแยงรับชมนะครับ
เออ
สำหรับตัวเลขพ่อใหญ่บ่ทันฝันแต่ว่า
หนึ่ง สิมีหนึ่งมีสองมีสามมีหยังบ่นั่นนี่บ่
อืม แต่ว่านั่งไปนั่งมาผมซอมเบิ่งพ่อใหญ่
มีบ่ อืม
ขีดไปขีดมามันก็ก็คืออยู่เดะล่ะ
บ่
มันก็คือตัวเลขอยู่เดะล่ะ
บ่คือคือคืออยู่บ่
ครับ คืออยู่ครับ
อืม
คือตัวเลขอยู่เดะ
อืม
อืม งามอยู่เดะตัวเลขตัวนี้
บ่
ครับ
อืม
เดี๋ยวไผแนมเบิ่งก็เห็นเป็นตัวใดก็พิมพ์บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
คาถาใดไปแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
อืม
อืม
ที่จะมันดอกที่จะไปตกที่หยังกระซังเนี่ยตามบางหนูเฮาอันนั้นขุดกะเน่าอยู่ยังหนแหงบุรพา
ครับ ครับ
อาคเนแมวนอนอยู่เผือผังแผงผัดเผือเนอาคเนแมวอยู่กับพี่
อาคเนย์
เออทักษิณขามโลกกว้างราชสีแขนแหอยู่ทั้งทิศทั้งหัวนอน
ทางหัวนอน
เออบักเขาเมานางเผาหอละดีอยู่อยู่ในแจ้อันนั้นเม็ดตกเฉียงใต้
แก้วิตกเสียงใต้
เออ เออปัจฉิเมนาเกี่ยว พันกรนอนอยู่นี่อยู่ข้างท่านมิเจ้าเด้อปัจฉิเม
ครับ ครับ
นาเกี่ยว พันกรนอนอยู่
อืม
นั่นนี่ผ้ายับนี่ผ้ายับมันดูเสียงจังสีเออเสียงอันนั้นเว้นเว้นเว้นตกเสียงปัจฉิแจ้แจ้นี่นะ
ครับ ครับ
เออพายับขามโลกกวงโคจรหนูอยู่บานนี้ทั้งทั้งทิศทั้งปัจจีนนี่
อืม
อุดรสร้างไพศาลล้านเทียนเดือนเรือนไม่ถึงว่าแม่ล้านกินยาพายอีสานขันผู้ได้ป่วยรักษายากเลยทั้งมันตกทั้งอีสาน
ครับครับ ทางพู้น
เออนี่ละมันรอรอเป็นดอกนี่นะ
อืมครับ
เออทั้งทั้งขางปัจจีนนี่อันนั้นอุดรสร้าง
ครับ อุดรสร้าง
เออบัดนี้ทั้ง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 แก่นี่มันอันนั้นอุดรสร้างไพศาลลานเทียนเรือนเรือนไม่ถึงว่าแม่ล้านกินยาภายอีสาน
ครับ ครับ
ขันป่วยรักษายาก
ถ้าทางพี่รักษายาก
เออ
แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เออ
แต่กะพ่อใหญ่เลขพ่อใหญ่บ่ทันได้ฝันเด้อพี่น้อง
เออ เออ
บ่ทันฝันแต่ขีดไปขีดมาก็เป็นตัวเลขตัวนี้
เออ เออก็ว่าท่านได้พันนี่หยังดอกขันพันก็คือบอกดอก
บ่ทันได้ฝันอิหยังดอก เออ ฝันแล้วสิบอกดอก
เออบ่แพง บ่แพงดอกเลขนี่
บ่แพงดอกเนาะพ่อใหญ่
เออขอให้แกมันออกมาให้มันถึกเนี่ยนะ มันจังสิบอกสิคาดบอก
อืม ครับ
เออ
อ่ะมันปังๆจักเทื่อหนึ่งเบิ่งก่อนน่ะ
เออเออเฮ็ดจั่งใดก็ให้มันคำนิ่งกว่า
อืม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ฝันอีกก่อนจักหน้อยหนึ่ง
อ่า
แต่ก็เอาตัวนี้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อ
<laughs>
เบิ่งนี่พ่อใหญ่มันคือสามศูนย์เก้า
เออ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
อ่าไปเสี่ยงเสี่ยงเบิ่ง